ก็ไม่เชื่อคนพวกนี้เขาเป็นอะไรกัน คนพวกนี้เขางมงายอะไรกัน
หุ่นพยนต์ ภาพยนตร์ที่ท้าทายกับศาสตร์ลึกลับ เล่นกับความขลัง เผชิญหน้ากับพิธีกรรมต้องห้าม ที่ได้ไมค์พลธริศโชติกฤษดาโสพล ผู้กำกับพี่นาคหนึ่ง สอง และสาม ที่ขอเปลี่ยนโหมดสู่ความน่ากลัวแบบจริงจัง และได้รับแรงบันดาลใจที่น่าสะพรึงมาจากเรื่องจริง
การเอากระดูกไว้ในหุ่นเนี่ยมันก็เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสำนักสงฆ์อาจารย์ชวน การทำเอาคนจริงๆมาทำหุ่นพยนต์เลยเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงที่พ่อก็เสียชีวิตไปแล้วก็ปรากฏว่าสั่งเสียลูกว่าเฮ้ยไม่ให้เผาให้ทำปูนหล่อไปเลยเป็นหุ่นไปเลยแต่ว่าเราก็จะมีแบบฉบับเป็นของเราเองด้วยแล้วก็มาใส่ความเป็นบทหนังของเราเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ
และผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันน่าขนหัวลุกก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ขาดไม่ได้ พร้อมจะเข้ามาท้าทายความเชื่อ ความศรัทธา และค้นหาความจริงในหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้
สวัสดีครับอัพภูมิพัฒน์ครับผมรับบทเป็นเตะครับ
แพรวพราวมากคืออัพเก่งอ่ะเขาเก่งเพราะว่าเขาเล่นได้หมดเพราะตัวเต้เนี่ยมันมีทั้งดราม่าไหนจะต้องน่ารักไหนจะต้อง หลายๆอย่างอ่ะเออไม่อยาก spoil character เต้อ่ะเขาเล่นได้เชื่อจริงๆว่าเขาก็เป็นเด็กพิเศษพิเศษจริงๆกับการได้อัพมากับเรื่องเรื่องนี้เลยจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนไปดูอัพเรื่องนี้แบบ สุดยอดอ่ะอืม
ครับผมสวัสดีฮะชื่อนิกครับผมคุณอาทิตย์ปิ่นประดับครับผม ในเรื่องรับบทชื่อเจดครับ
พอ character เจดเราเราเรานึกถึงนิกขึ้นมาเพราะเจดจะเป็นคนติสเป็นคนปั้นหุ่นแล้วเราคิดว่าเอ้ยเราลองเราลองเอานิกมามาทำในแบบที่คนอื่นไม่เคยเห็นบ้างดีกว่า
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ นางสาวทัศน์กลิ่นเนียมค่ะ รับบทเป็นมีนาในเรื่องหุ่นพยนต์ค่ะ
ด้วยความที่มีนาต้องมีสาวชาวบ้านเหมือนมีอะไรในใจตลอดเวลาต้องดูแลแม่ดูแลน้องที่บวชเป็นเณรอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับมีนาจนมีนาต้องแบบหนีผีเข้าเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเขาเล่นได้แบบไม่ห่วงสวยเลยปล่อยพลังมาแบบโอ้ เธอนี่แหละคือมีนาของฉันอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ผมภูวินตั้งศักดิ์ยืนครับ รับบทเป็นไทม์ในเรื่องหุ่นพยนต์ครับผม
เป็นคนไม่เชื่อเป็นเด็กเมืองมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยครับในขณะเดียวกันเขาก็รักความถูกต้อง
ก็ไม่เชื่อก็ก็งงว่าแบบคนพวกนี้เขาเป็นอะไรกัน คนพวกนี้เขางมงายอะไรกัน ก็คือมันคือตัวแทนคนรุ่นใหม่เลยครับ
หุ่นพยนต์จะเป็นภาพยนตร์ที่ท้าทายความลึกลับในสิ่งที่มองไม่เห็นที่คนรุ่นใหม่พร้อมจะพิสูจน์ว่าสิ่งนี้มีจริงหรือเป็นเพียงแค่การใช้ความกลัวเพื่อแลกกับศรัทธา หุ่นพยนต์ เก้า มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์